ดีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์วิการเผือกมงคลค่ะ แล้วก็ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันนางสาวคณิษฐามนรักษาค่ะ เป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรทั้งสองท่านก็คือท่านแรกนะคะก็ ธนาวุฒิเพชรศรีค่ะ ส่วนท่านที่สองก็คุณนฤทธิ์ปฏิสนค่ะ ค่ะแล้วก็ เพื่อไม่วันนี้ก็จะมาสัมมนาเรื่อง การบริหารความเสี่ยงทางด้านการตลาดนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เชิญผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านฟังวิทยากรเดี๋ยวนี้ค่ะ
กราบสวัสดีผู้ช่วยศาสตราจารย์วิการ สมมงคลและผู้เข้าร่วม สัมมนา ทุกท่านครับที่เข้ามาใน โครงการประชุมสัมมนาเรื่องการบริหารความเสี่ยงด้านการตลาดครับ ก่อนอื่นนะครับ จะรู้เรื่องเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยงครับ ก็ มาทราบถึง ความหมายก่อนนะครับของ ความเสี่ยงก่อนนะครับ ความเสี่ยง ก็หมายถึงนะครับ เหตุการณ์หรือการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นภายในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนะครับ และจะส่งผลกระทบหรือสร้างความเสียหายล้มเหลวหรือลดโอกาสให้แก่องค์กรนะครับ หรือธุรกิจนะครับ ต่อการที่จะบรรลุ วัตถุประสงค์หรือเป้าหมายครับ ต่อมาก็จะไปทราบถึง ความเสี่ยงด้านการตลาดนะครับ ความเสี่ยงด้านการตลาดนี้ก็หมายถึงครับ มี คนให้ความหมายเนี่ยหลายท่านนะครับ วันนี้ก็ทาง วิทยากรก็ยกมาสองท่านนะครับ ของอาจารย์ ท่านศาสตราจารย์ เพชรลีนะครับ ก็ได้ให้ความหมายของ ความเสี่ยงด้านการตลาดว่านะครับ คือ การความเสี่ยงด้านการตลาดของศาสตราจารย์เพชรลีนะก็ให้ความเสี่ยงว่าการตลาดนี้หมายถึง การเปลี่ยนแปลงของ อัตราดอกเบี้ย หรืออัตราการแลกเปลี่ยน รวมทั้ง การลงทุนในหลักทรัพย์ ครับ ท่านที่สองก็เป็น ท่านที่สองก็เป็น อาจารย์วิจิตรนะครับ ก็ให้ความหมาย ของ ความเสี่ยงครับของด้านการตลาดนะครับ หมายถึงความเสี่ยง ที่ มูลค่าของ portfolio ครับจะลดลงเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงในมูลค่าของปัจจัยความเสี่ยงด้านการตลาดนะครับ ความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ในอัตราแลกเปลี่ยน ต่างประเทศอัตราดอกเบี้ยราคาหุ้นนะครับ ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ สรุปนะครับความเสี่ยงของด้านการตลาดนะครับก็หมายถึงความเสี่ยงที่ เกิดจากการเคลื่อนไหวของอัตราดอกเบี้ย อัตราการแลกเปลี่ยนและราคาตราสารในตลาดเงินและตลาดทุนที่มีผลกระทบ ต่อผลประกอบการของธนาคารนะครับ ต่อไปก็ความเสี่ยงหลักๆนะครับ ของ การตลาดนะครับประกอบไปด้วยครับ1ครับความเสี่ยงด้านอัตราดอกเบี้ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่งนะครับที่ส่งผลกระทบต่อรายได้ จากสินทรัพย์นะครับและรายจ่ายดอกเบี้ยจากหนี้สินของธนาคารนะครับ เนื่องจากธนาคารมีความเสี่ยงที่จะ ให้ดอกเบี้ยหรือของสินทรัพย์และหนี้สินอาจไม่ตรงกันนะครับหรือไม่สอดคล้องกันนะครับในการออกดอกเบี้ยมานะครับ2นะครับความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยนที่เกิดขึ้นจาก ธนาคารมีการทำธุรกรรมการเงินระหว่างประเทศนะครับเกี่ยวกับเงินตราต่างๆนะครับของต่างประเทศ ซึ่งก่อให้เกิดการขาดดุลหรือเกินดุลได้นะครับ3นะครับความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลง ของหลักทรัพย์นะครับ คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นที่ส่งผลกระทบให้อัตราผลตอบแทนที่ได้รับเบี่ยงเบนไปจากอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังไว้นะครับ ซึ่งเมื่อผลตอบแทนที่เปลี่ยนแปลงอาจส่งผลกระทบให้ กำไรหรือ ขาดดุลต่อองค์กรหรือธนาคารนะครับ
ต่อไปเป็นปัจจัยความเสี่ยงทางด้านการตลาดของ ธนาคารพาณิชย์นะครับ มี อยู่ 3 ด้านด้วยกันดังนี้นะครับ 1. ปัจจัยความเสี่ยงด้านอัตราดอกเบี้ยก็ได้แก่ความเคลื่อนไหวของอัตราเงินเฟ้อที่ปรับตามราคาน้ำมัน การดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ตลอดจนการแข่งขันเพื่อแย่งชิง ส่วนแบ่งทางการตลาด โดยเฉพาะด้านเงินฝากซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนที่สำคัญ ของธนาคาร ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อรายได้สุทธิโดยรวมด้วยนะครับ ต่อมาคือปัจจัยด้านความเสี่ยง ปัจจัยความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนได้แก่ ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนที่มีแนวโน้มสูงขึ้น โดยอาจมีสาเหตุมาจาก การขาดความสมดุลของการค้าโลก การเคลื่อนไหวของเงินทุนระหว่างประเทศ หรือการเก็งกำไร จากการเปลี่ยนแปลงของอัตราแลกเปลี่ยน อีกข้อหนึ่งก็คือปัจจัยความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงของราคาหลักทรัพย์ ความเสี่ยงพวกนี้ จะเกี่ยวกับทางด้านเศรษฐกิจ การเมือง การปกครอง ด้านกระแสโลกาภิวัตน์ ซึ่ง ปัจจัยดังกล่าวนั้นส่งผลต่อกำไรจากการลงทุนทั้งสิ้นนะครับ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจครับ
ครับต่อไปก็เป็น ในเรื่องของผลกระทบนะครับ หรือปัญหาที่คาดว่าจะเกิดขึ้นตามมานะครับ ผลกระทบก็ ที่จะเกิดขึ้นที่คาดว่าจะเกิดขึ้นตามมาครับ ก็หมายถึงผลที่เกิดจากสมมติฐานของเหตุการณ์นะครับ ที่คาดการไว้ เป็นการล่วงหน้าครับของ สมมติฐานนะครับ โดย มีการระบุ ไว้ดังนี้นะครับ 1ครับ ด้านการดำเนินงานของธนาคารนะครับ หมายถึงนะครับผลกระทบด้านการเงินครับ ต่อรายได้หลักของธนาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยหรืออัตราการแลกเปลี่ยนรวมถึงการลงทุนในหลักทรัพย์นะครับ 2นะครับ หมายถึงเจ้าหน้าที่ครับที่ปฏิบัติงานนั้นครับ เช่นเจ้าหน้าที่ปล่อยสินเชื่อครับ เจ้าหน้าที่เอาเงินไปลงทุนครับ มันมีผลกับ กับกำไรของบริษัท ด้านบุคคลอาจจะส่งผลกระทบต่อเจ้าหน้าที่คนนี้อาจจะส่งผลดีหรือผลเสียครับ3ครับด้านทรัพย์สินครับหมายถึง ผลกระทบต่อสินทรัพย์ที่ธนาคารเป็นเจ้าของครับ โดยคำนวณเป็นตัวเงินนะครับเพื่อหาระดับ ความรุนแรงหรือระดับของ ความเสี่ยงด้านนั้นด้านสินทรัพย์นะครับทรัพย์สินนั้นครับ4ครับ ด้านสมาชิกและผู้ใช้บริการครับหมายถึงครับความเสียหายต่อสินทรัพย์ของธนาคารครับ ผู้ใช้บริการต่างๆของธนาคารครับ5ครับด้านภาพลักษณ์ครับหมายถึง ความน่าเชื่อถือครับของ ธนาคารนั้นๆนะครับ ในการ บริการต่างๆครับ
กระบวนการการบริหารความเสี่ยง ด้านการตลาดมีอยู่ 4 ขั้นตอนนะครับ ขออภัยครับมี 5 ขั้นตอน 1. การกำหนดวัตถุประสงค์ การกำหนดวัตถุประสงค์เพื่อให้ทราบขอบเขตการดำเนินงานในแต่ละระดับและสามารถวิเคราะห์ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้ครบถ้วน 2. การระบุความเสี่ยง เป็นการค้นหาว่ามีความเสี่ยงใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินกิจการขององค์กรโดย ดูจาก ปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก 3. การประเมินความเสี่ยงเป็นการวิเคราะห์ถึงสาเหตุ และผลกระทบต่างๆที่อาจเกิดขึ้น กับองค์กรนะครับ 4. การจัดการความเสี่ยง เป็นการพิจารณาเลือกวิธีการที่ควรกระทำตาม ผลประเมินความเสี่ยง ซึ่ง พิจารณาจากความน่าจะเกิดและผลกระทบโดยเปรียบเทียบ ระดับความเสี่ยงที่เกิดกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ และความคุ้มค่าในการที่จะบริหารความเสี่ยงที่เหลืออยู่ 5 ครับ การติดตาม ประเมินผลและปรับปรุง ให้เข้ากับสถานการณ์และสภาวะตลาดโดยธนาคารต้องหมั่นตรวจสอบในเรื่องความเสี่ยงด้านการตลาดเป็นประจำ
นะครับก็ทราบกระบวนการความเสี่ยงนะครับต่อไปก็เป็นการบริหารความเสี่ยง ด้านการตลาดนะครับ หนึ่งนะครับจำแนก portfolio ครับ จริงๆ portfolio นี่ครับย่อ ก็คือหมายถึง การลงทุนนะครับ ของกลุ่มหลักทรัพย์2กลุ่มขึ้นไปนะครับเพื่อให้